Dinosaur Sauros Guild สวัสดีครับ ผมนายอัฑฒ์ ศรีวิสาร วันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลของไดโนเสาร์สายพันธุ์ Sinosauropteryx เรามาทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ชนิดนี้กันดีกว่าครับ Sinosauropteryx เป็นไดโนเสาร์ในกลุ่มคอมซอกนาทัสที่ค้นพบในประเทศจีน จัดเป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดขนาดเล็ก มีความยาวประมาณ 1 เมตร มีลักษณะเด่นคือ มีดวงตาโต ขาหน้าประกอบด้วยนิ้ว 3 นิ้ว และมีสัดส่วนของหางที่ยาวเมื่อเทียบกับลำตัว โดยโมเดลนี้มีสัดส่วนประมาณ 1:19 ของตัวจริง มันเป็นไดโนเสาร์มีขนชนิดแรกที่นักบรรพชีวินวิทยาทราบถึงลักษณะสีขนที่แท้จริงของมัน จากการศึกษาสีจากรูปแบบของกระเปาะเม็ดสีที่เรียกว่าเมลาโนโซม ซึ่งพบอยู่ในฟอสซิลเส้นขน ทำให้นักบรรพชีวินวิทยาพบว่าไดโนเสาร์ชนิดนี้มีแถบขนสีน้ำตาลสลับกับแถบขนสีอ่อน แต่เนื่องจากโมเดลตัวดังกล่าวถูกผลิตขึ้นก่อนที่จะมีการพบสีที่แท้จริงของมัน ทำให้มีการลงสีที่แตกต่างจากสีที่พบในหลักฐานฟอสซิล แต่ด้วยลักษณะอื่นๆ เช่น การมีเส้นขนตลอดจนถึงปลายหาง สัดส่วนร่างกายที่ตรงกับที่พบในฟอสซิล และเนื่องจากเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ที่ไม่ได้มีผู้ผลิตมากนัก จึงถือว่าโมเดล Sinosauropteryx ของค่าย Kaiyodo เป็นโมเดลไดโนเสาร์ที่มีความน่าสะสมมากอีกชิ้นหนึ่งครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับโมเดลที่จะนำมารีวิวตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนั้นโปรดติดตามได้ในเร็วๆนี้ สวัสดีครับ